สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอนะครับ GPX Legend 250 Twin นะครับผม ตัว 250 cc นะครับ 2 สูบนะครับผม คันนี้จัดทรงคาเฟ่นะครับ สวยๆเลย ตัวล้อแม็กนะครับผม เป็นล้อเดิมยางเดิมนะครับผม ใส่ท่อแต่ง M4 นะครับ โช้คเดิมนะครับผม ตัดท้าย U นะครับ เป็นเบาะตูดมดนะครับผม ฝังไฟเส้น LED นะครับ ชุดสีถังนะครับ ทำเป็นลายแบบว่า ลายเก่าๆสนิมสนิมหน่อยนะครับผม มันไม่กึ่งสนิมอ่ะ มันก็แบบว่า มันเป็นลายอย่างเงี้ยพี่ มันก็สวยๆอ่ะ เป็นลายแบบ อาร์ตนิดนึง ใส่ยางจับโช้คจับล่างนะครับผม พร้อมกระจกใบแฮนด์นะครับผม พับได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับผมเดิมๆนะครับ ไฟหน้าเดิม เดิมหมดนะครับผมข้างหน้า ดูไมค์นะครับ ไมค์อยู่ 2,400 นะครับผม ไมค์ 2,400 นะ ไมค์แท้นะครับผม เสียงโหดๆเลยครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับผม เสียงโหดมากนะครับ อันนี้บอกตำหนิก่อนนะครับผม คันนี้ไฟเครื่องโชว์นิดนึงนะครับ เพราะว่า ไปเปลี่ยนท่อมานะครับผม เซ็นเซอร์ท่อเลยต้องไปลบโค้ดนิดนึงนะครับ อันนี้แจ้งก่อนนะครับผม ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม ตัวเครื่อง ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ เครื่องดีแน่นอนครับผม ลบโค้ดได้ที่ศูนย์เลยครับ เครื่องเงียบๆนะครับผม อันนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แต่งเต็มๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ขายที่ 48,500 บาทนะครับผม พร้อมเล่มเอกสารครบนะครับผมไมล์ 2,000 โลนะครับ สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ